ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนก็นอนนะ ทำไมต้องเคี้ยวฟันด้วย หืม ก็นอนนะ นอนเลยโอ้โอ้จาม อ่ะ ง่วงนอนก็นอน เอาแม่เกาพุงให้ อะ มันต้องแอบดูดิ หลับตาชะ อ๋อโอเอนะ โอเอ หลับตาเลยต้องแอบดู โอเอกัน โอเอ โอเอหลับตา อ๋อ โอเอ เป็นไง พอมีสายจูงแล้ว นิ่งเลยจ้า นอนยังไงก็ได้ นี่แม่ก็เอาสายจูงคล้องแขนเอาไว้ นะ พอมีสายจูงก็เป็นเด็กดีใช่ปะ โอเอนอนเลย แม่โอเอนะ โอเอ หลับตา หลับตาก่อน หลับตา โอเอ โอเอ อย่าทำปากหมุบหมิบดิ เออแม่โอเอก็หลับตาดิ เอ้า โอเอ ฮะเนี่ยแม่ก็ลูบพุงให้แล้วไงเนี่ย ลูบเบาๆพอขี้เกียจเมื่อย หลับตาดิ โอเอ เอ้าทำไมไม่หลับอ่ะ ฮะ หืม เนี่ย นอนซะโอเอ กล่อมกล่อมกล่อม แม่กล่อมไงโอเอ อะโอเอ หลับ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 ได้แล้ว ยังไม่หลับอีก เอา มีสายจูงใช่ไหมไปไหนไม่ได้ใช่ไหมเลยเป็นเด็กดี อืม โอ้โห จะหลับละจะหลับละ อืม เอาบ่นด้วยบ่น ไม่รู้ใครง่วงเนี่ยอืม อืม นอน นอนนี่ นิ่งเลย นิ่งเป็นตุ๊กตาเลยคราวนี้ เนี่ยแหละ ดูสายจูงดูพุง นอนกันนอน